AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
AUDI FAMILY นะคะ
วันนี้เราพาผู้ชายเข้าบ้านด้วยเหรอ
ต้นหน
พาต้นน้ำเข้าบ้านนะ ต้นน้ำกินเป็นปะครับ แม่แหม่มจะให้ชิมนะ
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเขาเรียกว่าชิฟฟ่อนแต่แม่แหม่มจะให้ชิมนิดนึงแล้วลองบอกรสชาติซิว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขาชิมกันนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่แหม่มจะหลอกให้เด็กๆนะคะ กินเค้กก่อนนะคะ กินชิฟฟ่อนนี้ก่อนนะคะ แล้วยังไม่บอกนะคะ ว่ามันทำมาจากนมควายนะคะ แล้วเรามาดูนะคะ ว่าเด็กๆอ่ะเขาจะโอเคไหมเขาจะบอกอร่อยไหมแล้วเดี๋ยวพอเขากินเสร็จเดี๋ยวเราค่อยเฉลย นี่หยิบนิดนึง
แม่มันมีอะไรให้
เออ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันค่ะอ่ะหยิบไปนิดนึงหยิบไปนิดนึง ไม่ใช่อ่ะหยิบกินไปนิดนึงชิมไปโอ้ยมันน้อยไปเปล่าต้นน้ำ น้อยไปเปล่าลูก
อร่อย
อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยป่ะดิ
มันก็คือชีส
อ่ะกินอีกกินอีกนิดนึง กินได้เยอะๆเลย หยิบเยอะๆเลย เดี๋ยวแม่แหม่มจะเฉลยนะว่ามันคืออะไร กินเยอะๆอร่อยปะ
เหมือนก้อนอ่ะ
ชิฟฟ่อนเนาะอร่อยปะโอ้โหกินกันใหญ่เลยนะคะ อืมอร่อยอร่อยนะคะ
แต่วัน
อันนี้แม่แหม่มสั่งมาจากพิมรี่พายนะคะ
หนูปั้นเป็นก้อนกลมๆได้ด้วย
อืมอันนี้แม่แหม่มสั่งมาจากพิมรี่พายนะคะ ต้นน้ำรู้จักพิมรี่พายเปล่า
จับ
ออดี้รู้จักเปล่า แม่แหม่มสั่งมานะ เป็นขนมนะ ทุกคนรู้ไหมว่ามันคืออะไร
ชิฟฟ่อน
ชิฟฟ่อนอะไรรู้ไหม ชิฟฟ่อนนมควาย <laughs> ทุกคนกินนมควาย นี่ไง มันคือนมควาย
เฮ้ยเรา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 
เธอเป็นลูกควายแล้ว เธอเป็นลูกควายแล้ว เธอกินนมควาย
โอเคเดี๋ยวไปบอกแม่ก่อน
บอกแม่ว่าอะไร บอกว่าต้นน้ำไปกินอะไรมานะ ชิฟฟ่อนนมควายมา อร่อยเหรอดิ กินดิ
ไม่
พอรู้ว่าเป็นนมควายแล้วเป็นยังไงลูก เป็นไร พอรู้ว่าเป็นนมควายแล้วรู้สึกยังไง
ไม่
รู้สึกอยากคายเหรอ อะไรอะตอนแรกยังบอกอร่อยอยู่เลยอะเอาดิมานี่ก่อนไปไหน ฮะ ต้นน้ำมานี่ก่อนครับ อะไรอะมันอร่อยไม่ใช่เหรอ ฮะ อะไรอะเมื่อกี้ยังบอกอร่อยกันอยู่เลยอะไปแล้วอะไร เอ้า ดูสิ ไหน ทำไมอะ
อ๋อ ดูไหมคุณแม่
ไม่ใช่อ้าวก็ตอนแรกตอนที่เรายังไม่รู้ว่าเป็นนมควายอะเรายังบอกว่าอร่อยเลยอะ
แม่รู้ไหม
แต่พอเรารู้ว่าเป็นนมควายแล้วทำไมเราถึงบอกไม่อร่อยอะ
แม่
มันรู้สึกยังไงต้นน้ำบอกแม่แหม่มหน่อยสิ
วาย
นมควายคือเราไม่เคยกินใช่ไหมแล้วกินแต่นมวัวใช่ไหม
รู้ไหมดูหูมันดิมันเหมือนควายอ่ะ
ใช่ควายไหม
มันใช่
ใช่นะ
มันวัวมันคือควายใช่ไหมวัวมันก็มีเขามันคือเค้กเขา
เค้ก
เค้กควาย
อ่าคลิปนี้ก็
แกะก็มีเขาวัวก็มีเขาควายก็มีเขา
ก็สรุปว่านะคะก็พอเด็กๆพอเด็กๆรู้แล้วพอเด็กๆตอนแรกกินนะคะอร่อยที่ยังไม่รู้ว่าเป็นนมควายก็อร่อยแต่พอได้กินแล้วรู้ว่าเป็นนมควายสรุปไม่อร่อยซะงั้น
แต่มันยมทูตก็มีเขาแต่มัน
คือแบบ มันจิตตกใช่ไหมพอรู้ว่ากินนมควายเดี๋ยวไปเล่าให้แม่ตุ๋นฟังนะ <laughs> ค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง AUDI FAMILY ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย ปิดห้องกันก่อนนะ
อ่ะพี่โต้แกะเร็ว
เราจะมาลองกินกันนะ
โอ้ย
เร็ว
เออพ่อคุณอ่ะ
ๆให้เขาพูดเอง
โอ้ย
อืม
หอมปะ
โอ้หอมมากเลยครับอันนี้
หอมปะ ไหนลองกินดิ
อร่อย
คือแบบอืม
เอาดีๆเอาความจริงนะโต้เอาความจริง
นุ่มๆเลย
อืม
นี่นะกินเลยนะ
เออ
อร่อยไหมเขาบอกแล้วว่าอร่อย
มันเหมือนอะไรมันเป็นยังไง
อือหือ มันเหมือนแบบ
เหมือนอะไรกินได้หมดเลยนะ
เขาเรียกว่าไงนะ
เหมือน เอส แอนด์ พี ป่ะ
ใช่เนื้อแบบ คือเราต้องคิดว่ามันไม่ใช่เนื้อขนมปังอะแบบมันมันนุ่มจริงมัน
แม่ สารภาพไป
มันเป็นกลิ่นรสอะไรอ่ะเหมือนรสนมเหรอ
นุ่มจริง มันเหมือนนมนมก็กล้วยหน่อยอะ
เหรอ
ใช่ จริง
กินได้หมดเลย
แต่แบบเนื้อแบบขนมปังเขาแบบละเอียดมากเลยครับอันนี้
อืมกินให้หมดกินให้หมด เอาดิ
มันคือมันคือแค่มันคือแค่ขนมปังนมควาย
มันคือขนมปังนมควาย อร่อยปะ
อร่อย
โต มันกินได้มันอร่อยเห็นป่ะออดี้บอกว่าให้กินให้พี่โตกินให้หมดก่อนไงอย่าเพิ่งเฉลย พูดเล่นออดี้ก็ไม่หลอกพี่โต้นมวัวปกติ กินให้หมด อร่อยเออพี่โต้ก็กินได้หมดอ่ะมันมีอ่ะโต้นมควายอ่ะ
นี่
ไม่มี
นี่
อืม
เอาจริงมั้ยเนี่ย
กินให้หมด ออดี้ไปหยิบกองนู้นมา
ใน ในวัน
อะไร
ว่าแล้ว
ขนมปัง นม
บาฟอโล
นมมาฟุโล แต่ก็อร่อยใช่ปะ
แต่ว่ามันก็อร่อยอยู่
ให้ออดี้กับต้นน้ำกินอ่ะพอเฉลยนะมันไม่กินเลย
อ้าว
อืม
ชิฟฟ่อนเค้กนะครับ
ชิฟฟ่อนเค้กนมควาย ซื้อมาจากพิมรี่พาย
อุ้ย
<laughs> พี่โต้อร่อยป่ะ confirm หน่อยกินได้ป่ะ
อร่อย อร่อยจริงอันนี้กินได้นะครับ
โอเค
คือแบบ ถึงแม้มันจะเป็นนมบัฟฟาโลนะครับแต่ว่ามันก็อร่อยอยู่นะครับ
โอเค
นมควาย
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย